สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็อาหารเที่ยงของเราก็สิมี อ่า ย่างเนื้อหมูสามชั้น แล้วก็ผัดเนื้อหมูใส่ดอกผักบั่วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีส้มตำก็คือตำบักหุ่งเนาะ อ่า ย่าง pork belly อ่า grilled pork belly อ่า papaya salad แล้วก็อ่า stir fry เอ่อ onion flower อ่าก็สิมีนึ่งข้าวบัดนี้นึ่งข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งเอ่อสำหรับนึ่งข้าวเหนียวก็สิใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อจะให้มันสุกในเนาะอืมหลังจากเราเอาข้าวลงหวดแล้วเราก็สิอัดไว้แล้วก็เอ่อ steam until มันแล้วเนาะมันเสร็จอ่ามาเตรียมผัดดอกผักบั่วใส่เนื้อหมูพี่น้อง ในระหว่างที่ข้าวกำลังนึ่งแล้วก็ grill หรือว่าย่างเนื้อหมูสามชั้นอยู่ในเตาเนาะ air fry เอา garlic ลง garlic ก็คือกระเทียม <laughs> ก็ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเนาะพี่น้องเนาะคนไปมาเพื่อจะบ่ให้มันไหม้เนาะทีนี้ก็เอาเนื้อหมูลงแล้วก็ stir ก็คือคนผัดไปให้เนื้อหมูสุกพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะไปผัดมาพอมันสุกมันมาแล้วเราก็ต้องเอาเนื้อเอ่อเอ่อจะเอาอันน่ะน้ำมันหอยเนาะอ่า oyster sauce คือผัดดอกผักบัวใหญ่ใส่เนื้อหมู oyster sauce ก็คือน้ำมันหอยเนาะพี่น้องเนาะ stirring กันผัดไปทีนี้ก็เอาดอกผักบัว ดอกผักบัวนี่ยังเอ่อถ่ายลงคลิปเทื่อเทื่อแล้วนี่มันอยู่หลังบ้านเนาะเป็นดอกผักบัวที่มันขึ้นมาซุปีอืมอร่อยแซ่บพี่น้องมันเป็นรสหวานๆดอกผักบัวเป็นดอกนิ้วเท่านิ้วมือนิ้วมือนี่แหละมันเป็นคล้ายๆนะผักบัวแบ่งแต่ว่ามันเป็นดอกเขาจะบ่กินต้นหรือว่ากินหัวมันจะกินแต่ดอกมันแต่ละปีทีนี้ก็หยอดเอ่อเต้าเจี้ยวลงนิดหน่อยไม่เยอะเด้อใส่หลายบ่ได้มันเค็มแต่ว่าอาหารจะ รสเค็มหลายมันก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เราจะบ่ใส่ซีอิ๊ว เราจะใส่แค่น้ำมันหอยนิดหนึ่ง แล้วก็ อ่า ไอ้เต้าเจี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันก็เค็มอยู่แล้ว ที่จริงเราผัดใส่ซีอิ๊วอยู่ เสร็จสรรพเรียบร้อย น้ำลายเหี่ยจักหน่อย พอดีแซ่บ บ่ให้มัน overcook บ่ให้มันสุกจนเกิน คือว่าเนื้อหมูมันสุกอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าบ่ให้ผักมันเปื่อยจนเกินไปเนาะ ให้มันพอดี ให้มันสุกพอดีนะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดผัดไปโดนหลายมันก็สิ ดอกผักบั่วเปื่อยเกินไปมันก็สิเป็นบ่แซ่บ เออ ถอกน้ำมัน ถอกน้ำไว้เพื่อจะบ่ให้มันแห้งติด ล้างง่าย อ่า ตอนนี้ก็มาเตรียมตำบัก ตำบักหุ่งเนาะ คือตำส้มตำนั่นเองเนาะ Prepare หรือว่าเตรียมส้มตำ ตอนนี้ตำพริก พริกที่เป็นพริกหวานที่มันบ่เผ็ดเนาะ เป็นพริกหน่วยใหญ่เท่านิ้วมือนี่แหละ แล้วก็ตำถั่ว ตำถั่วก่อนนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็หั่น เอ่อ tomatoes cherry tomato ก็คือหมาก หมากเล่นน้อยเนาะ หมากเล่นหวาน หมากเล่นน้อย มีรสส้มนิดๆ พอดีแซ่บ มะนาว มะนาวลง lime แล้วก็ยั่วๆมันเข้ากัน คือตำนิดๆ ตำนิดๆ อันนี้แม่นผง อ่า <coughs> กุ้งแห้งเนาะ ที่ ที่บดไว้ กุ้งแห้งที่ซื้อมาแต่บ้านพู้นแหละ บดไว้ ใส่กุ้งแห้งนำ ใส่กุ้ง ใส่กุ้งป่น กุ้งแห้งป่น อันนี้น้ำตาล บ่แม่นแป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ มักกินหวาน ตำส้ม ส้มตำ อ่า ตอนนี้ตำไทยแต่ใส่ปลาร้า <laughs>
ชูรสนิดหนึ่ง
หยิบ แล้วนี่ อันนี้แม่นแป้งนัวนี่หยิบลงใส่สองหยิบ เพราะว่าเราบ่ใส่หลาย เพราะว่ามันล้านอยู่แล้ว <laughs> ตั้งว่าตั้งบ่ใส่หลาย ใส่นิดหนึ่ง เพราะว่าน้ำ น้ำปลาแดกมัน น้ำปลาร้ามันก็นัวอยู่แล้วเนาะ น้ำปลาร้าพันท้ายเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้าอยู่ในขวด แต่น้ำปลาร้าตัวนี้มันก็นัวอยู่แล้วเนาะ ก็เลยใส่แป้งนัวนิดหนึ่ง เรา เรามักรสเปรี้ยวหวาน เราก็บ่จำเป็นต้องใส่ เอ่อ แป้งนัวหรือว่าผงนัวเยอะเกินไปเนาะ มันก็บ่ใส่หลายเกินไป ใส่หลายแฮ่งแซ่บแฮ่งนัว แต่ว่าเรา <laughs> ก็บ่มักใส่หลายเนาะ มันนัวเกินไปมันก็ มันก็กินแบบ มันก็บ่ดี มันทำให้ปวดท้องเนาะพี่น้อง ยั่วลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องใส่บักหุ่งหรือมะละกอลงไปแล้วก็ตำ ตำกับโขลกนั่นแหละอันเดียวกันพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยเตรียม ไปเบิ่งเด้อพี่น้องหน้าตามันสิเป็นแนวใดเนาะ ง่ายๆ ตำง่ายๆบ่ตำยาก สูตรนี้ easy สบายๆ นี่ เบิ่งคือสิเผ็ดพี่น้องแต่ว่าบ่เผ็ด แต่ว่าบ่เผ็ด พอดีแซ่บ บ่เผ็ดจักเม็ดเลยแหมเนาะบ่เผ็ดจักเม็ดจักเม็ดอีหลีอีหลอ ก็ล้างครกไว้พร้อม ทีนี้ก็มาเตรียมอันนี้เตรียมหั่นเนื้อหมูก็แล้วพอดีเนาะ อืม pork belly หมูสามชั้นก็แล้วพอดี เตาที่เห็นอยู่ทางหน้าสีดำอยู่ข้าง ซ้ายมือหั้น นั่นล่ะเตาตัวนั้นเป็น Air Fry แปลว่าเป็นเตาอบน้อยๆ มันก็บ่เป็นบ่กรอบปานคือทำเนื้อหมูกรอบเนาะเฮ็ดยากก็เอา Air Fry ใส่เอา มันก็โอเคอยู่พี่น้องกรอบนิดหน่อย หมูสามชั้นที่บ่มีเอ่อบ่มี skin เนาะบ่มีอันนั้น <laughs> บ่มีเอ่อหนัง ก็ซื้อมาแต่ตลาด Costco นี่หน้าตามันเป็นจั่งซี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อบัดนี้แล้วละอาหารเที่ยงมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ Yummy ก็ขอขอบใจเนาะสำหรับผู้ใดที่ผ่านเข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขีล้นเสมอมันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี อ่า ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเอ่อใจเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวย เอามากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องแซ่บๆ อ่าเท่านี้แหละเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าบาย สบายดี สวัสดีครับ